ฮัลโหลอยู่ผม TenyaNEO วันนี้ก็อยู่กับเกมแปลกๆเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือเกม platypus reclayed นั่นเอง ซึ่งเป็นเกมยานรบดินน้ำมันในตำนานนั่นเองนะครับ ถูกกลับมารีเมคใหม่ จริงเกมดั้งเดิมมันตั้งแต่ ปี 2002 แล้วอะเก่ามาก แต่ดีแล้วที่เขากลับมารีเมคใหม่อะ สำหรับผมนี่ น่าจะเห็นผ่านๆตาแต่มั้งในคอมผมก็มี ที่มันอยู่ในเกมเฮาส์อะแต่อันนั้นน่าจะเถื่อนแน่นอนอะ โอเค มาลองเล่นกันเลย ระดับความยาก เดี๋ยวดูการตั้งค่าก่อน เพลงเอา 80% Windows Mode เอาเป็น Borderless แล้วกัน อันนี้ตั้งเป็น 4K เลย frame rate ล็อกไว้แค่ 60 พอ VSync ก็ปิดเอาไว้ อันนี้ใช้เมาส์เล่นได้ แต่ว่าผมจะใช้จอยเล่นแต่ชอบใช้จอยมากกว่า มา ถ้าใครอยากให้ผมเล่นก็ โดเนทมาได้นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน demo ถ้าใครอยากเล่นก็ นะ ลองไปโหลดใน Steam ได้นะครับ โอเค ความยากเอา ขอเอาระดับกลางนี่ก่อน โอ้รอบนี้มียานให้เลือก เพราะว่าเวอร์ชันดั้งเดิมน่าจะเลือกไม่ได้แหละมั้ง เอา อันนี้ชิลเยอะ เอาลำนี้แล้วกัน มาเลย เห็นไหมกราฟิกนี่ดินน้ำมันล้วนเลย นั่นแหละ แย่ พอดีว่าได้ไปดูกูฟันนาหลอกเล่นไง แต่กูฟันนาหลอกเขาบอกว่าเขาไม่ผ่านด่าน ไม่ผ่านถึงด่าน2สักที โอเค ผลไม้ก็คือแต้ม แย่ โอ้แย่ UFO นี่ก็เยอะเหลือเกิน โอ้ มาเป็นต่อเนื่องกัน W มือกระจาย เกมนี้ไม่สามารถกดรัวได้นะครับ มันก็รัวแบบนี้แหละ เวลากดแช่ เก็บก่อน เพราะมันมีเวลากำหนดอยู่ซ้ายมือสุด ถ้าเวลาหมดปุ๊บก็หายกลับมาเป็นปืนเดิม โอ้เอ ปืนโปรดของใครไล่คน เอ้า ได้อะไรมาวะเนี่ยเมื่อกี้เป็นเครื่องหมายตกใจ ได้ปลามาซะงั้นเอา A แล้วกัน จะปืนเดิมแหละแต่ว่ารัวกว่าเดิม ฮู้ เอ้ยบอส แย่ 85% เจ๋งเป้ง เอเรีย2แล้ว ผมปรับ 4K และภาพอย่างฉีกอะนะเพราะจอผมมันแค่60 เฮิร์ตซ์นะถ้าเกิดปรับเป็น 4K อะ แต่ว่าถ่ายมาคงไม่ฉีกหรอก หมายถึงวิดีโอที่อัดออกมาไง อ้าว หมดเวลาแล้ว เขาบอกว่า อะไรวะ เกมนี้ความจุนี่น้อยมาก2 กิกเอง เดี๋ยวขอชิดฉากก่อนแล้วก็เก็บจะได้มีเวลาเยอะๆแต่ระวังไอ้พวกสีฟ้าพวกนี้สีฟ้าบ้านสีเขียว ตาบอดสีแล้วไม่ใช่ละ แฮกเกอร์เข้าสิง Autocannon โอ้ เยี่ยม เฮ้ยอะไรอะ H อยู่ที่ฉากก่อนและเก็บ อ๋อมีสายติดตาม ต้องขอบอกก่อนว่าจริงๆเกมนี้เวอร์ชัน PSP ก็มีนะ จำหน่ายปี 2006 แต่ว่ามันก็ต่างกันนิดหน่อยนะ เย้ยเย้ยเย้ย อ้าว โดนโจมตีไม่ใช่อะไรหรอก โอ้โห 100% เลย ถ้าอยากจะให้ 100% ก็ต้องจัดการให้ครบทุกลำอ่ะนะ ไอ้ลำโม่ๆใหญ่ให้มันยิงเด็ดขาดมันจะเป็นปืนกระจาย เฮ้ยโอ้โห มาซะเร็วเลย เยี่ยม เอ้ยอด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 โอ้ยอด power up เลย อดได้ปืนใหม่เลย แน่ โหย เฮ้ย รู้ชีวิตเรามีเยอะก็ตาม rocket ไม่เอาอะเอา อ๋อไม่มีไซเหมือนเดิมดีกว่าเฮ้ย ที่ลองไปดูส่องมามันมีอาวุธปั่นๆมากกว่านี้ชีสก็มีฮอทดอกก็มี ไม่รู้ไม่อยู่ในร้านยาลำไหนลำนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจโอ้โหลำยักษ์มาวะ โอ้ ผลไม้คือโบนัสแต้มไงแต้มโบนัสไง ขอมี missile นี่แหละ ขอยิงตรงนี้โดยเฉพาะ โอ้ปืนเกาะงี้อยากกับคอนท่าเลย ว่าไปก็อยากจะเล่นคอนท่าให้คนผู้ชมดูเหมือนกันนะ โว้ว อยู่ตรงกลางเอาไว้ไอ้ตัวนี้ เฮ้ย เยี่ยม โอเค 100% ตุยไปหนึ่งครั้ง Demo complete เย้ จบ demo เรียบร้อย โอเค เหมือนมันจบเร็วไปหน่อยนะเดี๋ยว ขอเล่นอีกรอบมึงแล้วกันเอา hard ไปเลย มา กด Y จริงๆมันเลือกสีได้นะครับว่าจะเอาสีไหน เอา advance มั่งเพราะนี่ shield นี่ขีดเดียวเองแต่พลังโจมตีดูพลังโจมตีก่อน อันนี้สำหรับ beginner shield จะเยอะหน่อย อันนี้น่าจะโดนทีเดียวตุยอ่ะ เอาสีแดงแล้วกัน มา ดูซิจะเล่นจบ hard ได้ไหม ยานมันก็เท่เหมือนกันนะลำนี้ จริงๆเวอร์ชันดั้งเดิมมันมีแค่รุ่นเดียวแหละยานน่ะ เยี่ยม เมื่อกี้โหมด normal เรียกไปหนึ่งครั้ง โอ้ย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  เน้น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  ไม่มีโอกาสให้ยิงอีพวกนี้เลย มาอาวุธ ขอชิดฉากก่อน นั่นแหละ มันเป็นทริกมันเป็นทริกจำทริกมาจากพวกญี่ปุ่นไง เก็บเอ้ยเกือบเกมอื่นนะไม่ใช่เกมนี้นะ มา wide shot เห็นเป็นอยู่แบบนี้นึกว่าจะเป็นแบบ wave shot ซะอีก เอามา ไม่เอาปลาหรอกพอดีว่ายิงเป็นเครื่องหมายสักอย่างผมพูดว่า fish น่าจะเป็นปลานะ มันไม่รู้มันชื่ออาวุธอะไรวันที่ผมไปลองส่องดูมันมีฮอทดอกด้วยอะ ยิงออกไปเป็นฮอทดอกอะเฮ้ย โอ้ โอ้ย เฮ้ย อาวุธหายเลย เอานะโหมด hard อะไรก็เกิดขึ้นได้นะอันนี้มองยานเราเอาไว้ เฮ้ยอะไรเนี่ย ดูซิจะจบโหมด hard ไหม บ้าบอที่สุด รีบก่อนรีบยิงก่อนรีบยิงก่อน น่าจะกระจายเยอะไอ้ลำนี้ นี่ไง โอ้ยเย้ยเย้ยเย้ย เอา autocannon เหมือนเดิม โอ้ย ไม่ต้องงกคะแนนก็ได้มั้ง มา ไอ้นั่นต้องมาแล้ว โอ้ย อ้า นี่แหละ จะไปหามันทำไมนี่ผมกลายเป็นอาริโนะแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ย ถ้าใครสงสัยว่าอาริโนะเป็นใครก็คือ เป็นชาวญี่ปุ่นที่เล่นเกมอะไรแบบนี้เขามักจะ บินไปหากระสุนศัตรูตลอด ที่เขาเล่นเกมฟามิคอมไงล่ะ เยี่ยม area ที่3แล้ว area สุดท้ายแล้วมั้ง ไม่แดะไม่เคยจงไม่เคยจำ โอ้ย ตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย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 ทำไมยิงไม่เคยทันเลยวะ จะเป็นแค่ UFO ทงทันอยู่แหละ นอกจากเราจะมีปืนโหดรอบนี้เอาปืนกระจายก่อน ไม่ต้องมัวเลือกแล้ว เก็บอะไรได้ก็เก็บไป เยี่ยม ถ้ามีข้อแม้อะไรให้ผมทำสักอย่างอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะบังคับให้เล่นเกมนี้ห้าม เลี่ยงเลยนะ แบบ no date อะไรประมาณนี้ ว่าไปนู่นแหม ผมชอบคิดข้อแม้อะไรแปลกๆเนาะ missile นี่ของโปรด มาโซนคอนท่าแล้ว ปืนเนี่ยเพิ่งหมดก่อนนะ โอ้หมด โอเค จบ เรียบร้อย ตายเยอะเหมือนกันในโหมด hard แล้ว มา แถมอีกโหมดหนึ่งดีไหม ไอโหมดที่ยากสุดๆนี่อ่ะ เนตตี้ มา เอา beginner พอไหม ไปเอาลำนี้แหละ สีเทาไปเลย จะรอดไหมโหมดนี้อันนี้โหมดยากสุดของเกมเลยนะ โอ้ยโอ้โหมันก็ยิงเลย ไม่ใช่สิเรายิงมันปุ๊บแล้วมันก็ มุกเดียวกันกับกาดิอูสเลย เย้ย ดูซิมจะผ่านไหมโหมดนี้ รู้มีแค่2เครดิตแต่ โอ้ย โอ้โหยากยากยาก โอ้ยโอ้ยไม่มองเลย ไม่น่ารอดอ่ะไม่น่าจบอ่ะ ไม่น่าผ่านอ่ะโหมดนี้ หลบก่อนหลบก่อน อู้เฮ้ยอดไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยอดเพิ่มเวลาเลย ไม่เป็นไรก็เจอปืนใหม่แล้ว แล้วก็เจอปืนกลแล้วนี่ไงปืนกลมาแล้ว ว่าผมไม่รอดแน่เลยวะ อะไรรู้ว่าเสียงมันต้องขอลองไง เฮ้ย โอ้แฮมเบอร์เกอร์ <laughs> ไปเจอยานอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ซะงั้นฮอทดอกยังไม่เจอเลยเจอแต่แฮมเบอร์เกอร์ วู้ โอ้เดี้ยงไปเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าไอ้สองรอบที่แล้วน่าจะมานะอียานที่ ได้แฮมเบอร์เกอร์ แต่ไม่เห็นไง เสียงป๊อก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 
Power down.
เดี๋ยวไปจะดราม่าไม่ในเกมนี้ดราม่าแบบไปสนับสนุนให้เอาอาหารมาขว้างเล่น ไม่ใช่ละ ก็ว่าไป ตั้งแต่ไอเกมเช็ค quest แล้ว โอ้ยกระสุนเต็มเลย bullet hell ชัดๆ มีอะไรอีกเพิ่ม ใช้เลยแล้วกัน มันก็แรงนะแต่ว่ามันไม่ติดตามอะ โอ้ย อ้าวไปเก็บเองซะงั้น เอาไม่มีทรายมาดีกว่าเฮ้ย เวลาน่าจะหมดก่อนน่ะ โว้โอ้โห น่าจะไปทันวะเนี่ย วู้เอา ไอ้บ้าเอ้ย แม่ที่หนึ่งฝรั่งคนหนึ่งเลย ที่เวลาบอส บึ้มปุ๊บ กระสุนดันไปโดนจนเดี้ยง จะต้องเริ่มใหม่ซะงั้น อารีโนก็เป็นหนึ่งในนั้นแบบว่าดีใจเร็วเกินไปไง แบบแกทำท่า signature คือชูมือแล้วบอกว่าผ่านแล้วใส่หน้ากล้องอยู่แล้วแบบไม่มองไงว่า มันยังมีต่อ โอ้ย คนดีใจเร็วเกินไปก็อย่างนี้แหละ โอ้ย ไม่จบแน่เลยวะ ถึงแม้จะมีเครดิตแต่ว่า ยิงทันว่ะรอบนี้ ทำไมสองโหมดก่อนนั้นยิงไม่ทันวะนะ เอาวิสัยเก็บได้แค่30วิเองเหรอ มันคงจะโกงเกินไปละมั้งก็เลยเก็บได้แค่30วิก็แอบ make sense หน่อยๆนะ พี่ยักษ์มาแล้วพี่ยักษ์มาแล้ว เขาไม่ทำให้ศัตรูอึดๆกว่านี้หน่อยหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยจะจบไหม โอเคเอายังมีต่อ เอา เสียไป1เครดิต ไม่น่าเลย จริงๆกะ จะจบเลยเนี่ยแบบ ข้อแม้เครดิตเดียวพอ โอเค เสียไป1เครดิตโหมดหาเอ้ยโหมด Nasty อ่ะ นี่คือโหมดที่ยากสุดของเกมเลย โอเค จะว่าไปถ้าใครอยากให้เล่นจริงๆก็ถ้าเกมวางขายแล้วก็ถ้าใครอยากให้เล่นก็โดเนทได้นะครับ ผมว่าไม่มีใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้หรอกบอกตรงเลย เพราะว่ามันไม่ใช่พี่อ่ะ โอเค เอาละครับต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ใน วันเสาร์นะครับวันเสาร์จะไลฟ์สด Need for Speed Hot Pursuit 2 เวอร์ชัน PS2 แล้วก็ไม่ต้องบอกนะว่าเล่นในไหน มา ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ See ya สนุกดีว่าเกมนี้ให้ความท้าทาย เหมือนได้ย้อนวัยไปด้วย อะไรประมาณนั้น